เมียฝรั่งผัวตายนะคะ มีเงินเดือนแม่หม้ายเริ่มต้นจากอายุเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า วันนี้ยายจ๋าก็ได้มีข้อมูลเนาะ อันนี้ยายจ๋าว่าจะพูดตั้งนานแล้วนะคะ เรื่องการ อ่า เมียฝรั่งผัวตาย อายุเท่าไหร่ถึงจะได้เงินเดือนแม่หม้ายนะคะ กำหนดเราอยู่ที่นี่เท่าไหร่นะคะ กับเอกสารอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็คำถามนี้รู้สึกว่าจะมีคำถามนี้มานานเนาะ ยายจ๋าก็ได้ตอบพี่น้องไปทางไลฟ์นะคะ ยายจ๋าบอกเลยว่ายายจ๋าไม่ได้รู้อะไรมากมายนะคะ ก็รู้จากข้อมูลพี่ๆที่มีสามีตายนะคะ สามีเสียเนาะ แล้วอยู่ยังไงอายุเท่าไหร่แล้วเราถึงจะเริ่มต้นได้เงินเดือนแม่หม้ายนะคะ เมื่อก่อนเนาะแต่ละปีนะคะ แต่ละปีเนี่ย อ่า เบลเยี่ยม เราขอเจาะจงประเทศเบลเยี่ยมนะคะเนาะ อ่า ประเทศเบลเยี่ยมเมื่อก่อนนะคะ ตั้งแต่พศสิบห้ามาเนี่ย อ่า ถ้าสามีตายเราอยู่เกินสามปีหรือได้พาสปอร์ตเบลเยี่ยมแล้วนะคะ อ่า สี่สิบห้า ปี อ่า ฝ่ายเมียจะต้องอายุ สี่สิบห้า ปีถึงจะได้รับเงินเดือนแม่หม้ายนะคะเนาะ แต่ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันพศ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มันไม่ได้ง่ายเนาะ อ่า เปลี่ยนแปลงไปนะคะว่า อ่า อายุ สี่สิบแปด ปี สมมติเนาะ อันนี้แค่พูดนะคะ สมมติว่าสามียายจ๋าตายตอนนี้ยายจ๋า สี่สิบห้า ยายจ๋าต้องรอ อ่า เพื่อจะได้เงินเดือนแม่หม้ายนะคะ ผัวตายตอนอายุ สี่สิบแปด นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆเนาะ ที่ ได้พูดได้คุยมากับหลายๆคน แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่ถามว่าแต่งงานเบลเยี่ยมอยู่เบลเยี่ยมแค่สองปีนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่เมืองไทย แล้วแกก็อายุ ห้าสิบ กว่าแล้ว อันนั้นอยู่ด้วยกันตลอดมานะคะ ข้อนี้ยายจ๋าขอตอบว่า ถ้าเกิดสามีเนาะเราอยู่ด้วยกันตลอด แล้วก็เคยมาอยู่ที่นี่กระดาษส่งที่นี่หมดแล้ว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน อ่า สถานทูตไทยนะคะ ของเบลเยียม ไม่มีปัญหาได้รับแน่นอนนะคะ อายุพี่เขาก็อยู่มากกว่า สิบ กว่าปีด้วยนะคะ ในเมืองไทยเนาะ แล้วก็ไม่เคย อ่า มีปัญหาเลิกลาหรือว่า อ่า อยู่ด้วยกันตลอดมา แล้วก็อย่าลืมว่าฝรั่งอยู่เมืองนอกต้องแจ้งสถานที่อยู่ทุกปีเข้าสถานทูตนะคะ อันนี้คือจุดสำคัญ เขาก็ต้องแจ้งชื่อบ้านเราและเขาอยู่ร่วมกัน ยืนยันยังอยู่กับเมียคนเดิม อันนี้เอกสารพวกนี้มันจะมีต่อเนื่องนะคะ อันนี้สามีแนะนำมาเนาะ ถ้าพูดผิดพูดตกก็ขออภัยนะคะ ยายจ๋าขอพูดในมุมที่ยายจ๋ารู้ แล้วก็ได้พูดคุยกับพี่ๆนะคะ เนาะ เป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดยังไงก็มาหาความรู้ต่อเนาะ ทีนี้ ทีนี้นะคะ ปัจจุบัน กฎหมายนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย อย่างสองพศ ปีนี้พศสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ เปลี่ยนแปลงจะได้รับเงินเดือนแม่หม้ายตอน สี่สิบแปด นะคะ สองพันยี่สิบสอง สี่สิบแปด เช่นกันเนาะ สองพันยี่สิบสาม สี่สิบเก้า นะคะ ผลสุดท้าย สองพันยี่สิบห้า มันจะเลื่อนขึ้นไปถึง ห้าสิบ อ่า อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรรู้กันนะคะ ที่หลายๆคนมองนะ ได้ผัวแก่ หวังนะคะ ในสิ่งนี้ มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่อายุเราด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่ที่เราจะอยู่นี่นานขนาดไหน ถ้าปุ๊บปั๊บมาอยู่ไม่ถึงปีกระดาษเอกสารเราไม่เรียบร้อย อันนี้ก็ยากเช่นกันนะคะ นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะ ทีนี้ยายจ๋าจะมาพูดถึงพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่ยายจ๋ารู้จักในเบลเยียม แล้วก็คอมเมนต์ที่พี่ อ่า ได้เขียนเข้ามาวันนี้ด้วย เอามารวมกันเลยเนาะ ขออนุญาตนะคะ พี่ที่ยายจ๋าเคยพูดถึงสามีตาย เกือบเป็นโรคจิตรักษาป่วยใจอยู่เป็นสองปีนะคะ อันนี้ก็ปัจจุบันแกก็มีแฟนใหม่นะ หลายๆคนที่ได้รับเงินเดือนแม่หม้ายแล้วเนาะ อ่า ก็จะหยุดทำงานครึ่ง อ่า เวลา เหตุผล เพราะว่าถ้าเราทำงานเต็มเวลานะคะ เงินเดือนแม่หม้ายก็จะไม่ได้เต็มเนาะ มันก็มีค่าเท่ากันนะคะ สม ไม่สมกับที่เราจะไปเหนื่อย เพราะถ้าเกิดหลวงคิดแล้วเงินเดือนของเราได้เท่านี้ ถ้าเราได้เงินเดือนสูง เงินเดือนแม่บ้านนั้นก็จะตัดออกไปนะคะ แต่ทุกคนตัดสินใจที่จะเลือกเงินเดือนแม่หม้ายมาถือไว้ อ่า เราก็มีเวลาพัก แล้วก็แบ่งเวลาไปทำงานเพิ่ม อ่า ครึ่งเวลาหรือไปหางานลำไพ่พิเศษอย่าง อย่างไทยๆเรานะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญที่พี่ๆเพื่อนๆที่ยายจ๋ารู้จักทำเนาะ มันเป็นโอกาส นะคะ มันเป็นโอกาส มันเป็นสิ่งที่สิทธิที่เราอยู่กับเขานาน เป็นสิทธิที่เราควรได้ตามกฎหมาย ถ้าอายุเราถึงเวลานะคะ แล้วยายจ๋าก็จะมาพูดถึงน้องอีกคนหนึ่งนะ สามีตายเช่นกันนะคะ แต่น้องอายุไม่ถึง สี่สิบห้า อ่า แล้วก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น สัญชาติเบลเยียมด้วย อันนี้นะคะ อันนี้เนาะ น้องก็ต้องรอกำหนดจนถึง สี่สิบห้า แต่ปัจจุบันเนี่ย พอมาปีนี้ก็ยังไม่สิบ สี่สิบห้า ให้คิดดูนะคะ มาถึงปีนี้ก็ยังไม่ได้ สี่สิบห้า เพราะว่าอายุน้องไม่ถึง แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป สี่สิบแปด ดูซิพี่น้องจ๋า นี่คือข้อคิดนะคะ ข้อคิดว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมที่จะเก็บจะเกี่ยวหรือพร้อมที่จะสร้างเพื่อให้ตัวเอง มันก็เสี่ยง เสี่ยงได้กับทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอน บางครั้งฝรั่ง แกชอบขู่ที่ว่าตายไปฉันสบาย ตายไปฉันสบาย รู้สึกว่าจะส่วนมากด้วยซ้ำนะคะ จะพูดคำนี้เนาะ ทำไมไม่สร้างให้ความสุขให้กันทุกๆวันเนาะ อันนี้จริงๆนะคะ แถม แถมตายไปแล้วยังสร้างปัญหาหนึ่งลูกเต้า อ่า ใช่ไหม สมบัติปัญหาแบ่งปัน เราไม่รู้ทันเสียเปรียบให้ลูกเลี้ยงอีกต่างหาก อันเนี้ย โอ้ย ช้ำใจนะคะ อย่างที่พูดคุยเนาะ วนเวียนเรื่องเก่าๆนะคะเนาะ มาเล่าถึงสิ่งที่เราเจอนะคะ แต่ว่าเรื่องการเงินเดือนแม่หม้ายนี่มันไม่เกี่ยวกับลูกกับใครนะคะ ก็คือตามกฎหมายเนาะ ถ้าเราอยู่ครบถึง ห้า ปีขึ้นไป และอายุเราได้เท่ากับกำหนดที่เขาให้มา เราก็จะได้นะคะ แล้วพี่น้องหลายๆท่านก็ อ่า ภูมิใจในสิ่งนี้นะคะ มีแฟนใหม่ หลายๆคนไม่ยอมแต่งงานเหตุผลเพราะว่าเสียดายเงินเดือนเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะ เสียดายเงินเดือนแม่หม้าย สี่ห้า คนที่อยู่กับยายจ๋าที่อยู่เบลเยียมนี่ก็เช่นกันนะคะ นะ เราอยู่เหมือนแฟนบ้านเก่าสามีเก่าเรามีบ้านเรามีอะไรไม่จำเป็นต้องมาแชร์กันเพียงแค่ดูแลกันเขาให้เราเพิ่มเป็นส่วน อ่า กำไรใช่ไหม อืม นะ นี่นี่คือความสุขใจหลังที่ผ่านพ้นกับปัญหาที่แย่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตที่ต้องสูญเสียคนที่รักนะคะ แต่อย่างน้อย อย่างน้อยก็ยังดีกว่านะคะ เนาะ เขาจากไปยังมีความรักที่เหลือให้กับเรา เนาะ เขาจากไปยังเหลือความรักที่เคยมีให้แก่กัน บางคนที่ยา อ่า หย่าร้างหรือว่าเลิกลาหรือไปทำให้เจ็บช้ำมีใหม่ อ่า ก่อนที่ อ่า ทำให้เราเจ็บช้ำก่อนเนี่ยมันทรมานมากยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นนะ ยายจ๋าบอกตรงๆเลยว่าจากตายดีกว่าจากเป็น ยังเหลือความรักความดีไว้ให้กับเราเนาะ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรามา คิดนะคะ มาหวังที่จะให้สามีตายเรามานี่เพื่อจะมาสร้างความสุขมาอยู่ด้วยกันนะ อ่า แล้วสิ่งเหล่านี้นะ อย่าคิดเราก็ตายได้เช่นกัน เออ เราก็ตายได้เช่นกันนะคะ ยายจ๋าย้ำอีกครั้ง ยายจ๋าบอกสามี ยายจ๋าขอตายก่อนนะ เพราะว่าไม่อยากลำบาก เออ <laughs> นะ เนาะ มันเป็นสิ่งที่ มันมีความรู้สึกว่าเขาดูแลเราเนาะ ก็ขอให้บุญวาสนาพูดไว้ก็อย่าได้มาใกล้มากายนะคะ ขอให้เราอยู่ด้วยกันไปยันตายเนาะ ไม่ว่าคู่ไหนนะคะ ขอให้รักสมหวัง ขอมีความสุขด้วยกัน ตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันนี่แหละเนาะ เราไม่ได้คิดมาเราไม่ได้ฝัน แต่ผลสุดท้ายสิ่งที่เราควรได้มันต้องได้ อันนี้สิ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นของเรา แต่เราไม่ได้อะ มันจะเสียใจและช้ำใจขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมนะคะ เอาปัญหาของเพื่อน เอาสิ่งที่เขาเจอขึ้นมาศึกษา ขึ้นมาเรียนรู้ อ่า ขึ้นมาเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้นะคะ เนาะ ถึงจะไม่ได้ละเอียดมากมายอย่างยายจ๋าพูด ก็พูดในมุมที่ยายจ๋ารู้เท่านั้นนะคะ เราก็ไปเสิร์ฟต่อหรือว่าหาข้อมูลต่อเติมให้ได้แน่นหนาและมากกว่านี้นะคะ จริงๆเนาะสิ่งเหล่านี้มันมีอะไรมากมายการเปลี่ยนแปลงนะคะของกฎหมายเนาะ หลายๆคนที่เข้ามานะคะแต่งงานหนึ่งถ้ามีลูกร่วมกันอันนี้ก็อ่าก็โชคดีไปเนาะยิ่งถ้าฝรั่งไม่มีลูกเลยก็ยิ่งดีไปส่วนสุดท้ายมันก็จะลงหาเมียและลูกที่เรามีร่วมกันแต่ถ้าเขามีลูกของเขามันเป็นธรรมชาติกฎหมายมันก็ไปตามระเบียบนะคะแต่สิ่งสำคัญบางคนเสียเปรียบเพราะว่าตัวเองไม่มีลูกกับเขาอันนี้คือจุดสำคัญเราไม่ได้มีลูกกับเขาเขามีแต่ลูกไฟ ของเขาอยู่แล้วเนี่ยของเราเมืองไทยมันเข้ามาจอยกันไม่ได้เลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราต้องวางแผนนะคะแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะเขาตายจากเราไปอายุถึงกำหนดอ่าเงินเดือนแม่หม้ายกำหนดปีนี้สี่สิบแปดนะคะ นะปีนี้สี่สิบแปดปีหน้าสี่สิบแปด มันก็จะเลื่อนไปเนาะมันก็เป็นของเราเงินเดือนที่เราควรได้ อ่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้เดินหน้าออกมาหลายอ่าดูแลตัวเองได้นะคะเป็นสิ่งที่สมควรเนาะเราก็เรียนรู้ไว้ยายจ๋านี่ถามไถ่ตลอดนะคะพูดคุยจากเรื่องเพื่อนพี่เพราะว่าอยู่ใกล้ตัวเนาะอย่างสามีเนี่ยเคยเดินเรื่องนะคะช่วยเพื่อนอ่าพี่คนไทยที่เกี่ยวกับสามีเสียว่าเราจะเดินไปยังไงอะไรนะคะโชคดีเนาะโชคดีเพราะว่าอย่างพี่เขาก็มีลูกร่วมกันบ้านช่องยังไงก็ลงถึงลูกและเมียอยู่แล้วใช่ไหมแล้วไอ้อายุของแกก็ถึงกำหนดและถือสัญชาติของประเทศนั้นๆมันจะเป็นสิ่งดีแก่เรามากๆกับการเดินกระดาษนะคะถึงกับย้อนไปอีกคนหนึ่งที่น้องเขาแฟนเสียเหมือนกันแกถือบัตร เบลเยียมห้าปีเนาะอ่าแกก็มีปัญหาเขาอ้างเหมือนกันมันจะมีเปอร์เซ็นต์ยังไงอันนี้ยายจ๋าพูดไม่ได้นะคะเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไม่รู้เนาะแกไม่ได้มีสัญชาติเบลเยียมถึงเวลามีปัญหาเรื่องเงินเดือนแม่หม้ายไม่ถึงกำหนดนะคะแล้วก็ยังหลายๆอย่างนะคะที่จากสามีเนาะเขาก็พูดขึ้นมาเลยในส่วนเปอร์เซ็นต์ขาดหายไป ถ้ามีโอกาสหรือถ้าประเทศนั้นๆมีโอกาสให้เราถือสองสัญชาติได้ ถือเถอะค่ะเลือกเถอะค่ะเรามีโอกาสแล้วนะคะหนึ่งยึดมั่นเพื่อตัวเองนะคะเอกสารอะไรเนี่ยมันจะเรียบร้อยง่ายขึ้นเพราะเราเป็นคนเขาเรียกว่าประชาชนของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสัญชาติของเขานะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ได้เปรียบเรื่องกระดาษนะที่ยายจ๋ารู้จักอยู่หลายเคสนะคะมีน้องคนนี้ที่ไม่ได้ถือสัญชาตินะคะพี่สี่คนอันนี้เขาเสียสามีเขา อายุมากแล้วแล้วก็ ไม่มีลูกด้วยกันอยู่คนหนึ่งเขาก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาฝ่ายชายก็ไม่มีลูกเลยแล้วอายุแกก็ถึงกำหนดได้รับเงินเดือนนะคะปัจจุบันแกก็มีความสุขเฮฮาเนาะมีแฟนใหม่ดูแลแต่ว่า ไม่คิดจะแต่ง เพราะเรามีสิ่งที่ อ่าปกป้องตัวเรา แต่กำไรชีวิตหรือคนดูแลเราก็หาได้วันข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนไปได้ เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ แต่วันนี้เราย่อมยึดสิ่งที่ อ่าตั้งรากฐานผูกมัดให้กับตัวเราเนาะยึดมั่นให้กับตัวเรา ในสิ่งที่เรามีเราเป็นสิ่งที่เราทำได้นะคะเนาะจงทำนะคะ จงเลือกเนาะจงวางแผนให้กับตัวเราไม่ว่าสิ่งไหนที่มีโอกาส หนึ่งสัญชาติสองงานทำนะคะ หลักค้ำประกันให้กับตัวเอง จิกนิกผสมหน่อยใส่ในมือเราไว้กระเป๋าเรามีความอุ่นใจก็อยู่กับที่เรานะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่คอมเมนต์นี้ด้วยที่มาปลุกใจให้ยายจ๋าได้พูดหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่ามีพี่ถามมาหลายรอบยายจ๋าได้ตอบในไลฟ์สดแล้วเนาะก็เลยได้เริ่มต้นมาพูดสักทีนะคะ แล้วสิ่งสำคัญข้อมูลนี้ยายจ๋าไม่ได้รู้ลึกมากมายยายจ๋าก็พูดได้แค่เท่าที่รู้นะคะ ถ้าอาอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเราก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ กับสามีของเราเนาะอาอย่าง กฎหมายการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็คือสามีเป็นคนหาเอามาให้เช่นกันนะคะ แต่ว่าความละเอียดของภาษายายจ๋าก็ไม่ได้ดีฟขนาดนั้นนะคะ จริงๆแล้วเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์เราจะหาได้แต่ละประเทศนะคะ อันนี้ของเบลเยียมโดยตรงนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอีแจ๋วปากแดงยายจ๋านะคะ จากเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ